คลิปนี้จะมาเล่าว่าในอดีตเกิดอุบัติเหตุอะไรบ้างกับท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตมีเที่ยวบินหนาแน่นเป็นอันดับที่ 3 ของประเทศ รองจากท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ และท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง เป็นท่าอากาศยานที่ให้บริการเที่ยวบินระหว่างประเทศ มีเที่ยวบินทั้งในและต่างประเทศ ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตตั้งอยู่เลขที่ 222 ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4026 ตำบลไม้ขาว อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ห่างจากตัวเมืองภูเก็ตประมาณ 32 กิโลเมตร เนื้อที่โดยประมาณ 1,382 ไร่ ทิศเหนือเป็นภูเขา ทิศใต้เป็นสวนยางพารา ทิศตะวันตกเป็นชายฝั่งทะเลอันดามัน ทิศตะวันออกติดทางหลวงหมายเลข 402 อุบัติเหตุในอดีต เริ่มด้วยวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2530 เครื่องบินโบอิ้ง 737 ทะเบียน HS-TBC ของสายการบินเดินอากาศไทย เที่ยวบินที่ 365 เดินทางจากหาดใหญ่มุ่งหน้ามายังภูเก็ต ได้ประสบอุบัติเหตุตกทะเลขณะกำลังลงจอดที่บริเวณใกล้กับสนามบินภูเก็ต ทำให้มีผู้เสียชีวิต 83 คน สาเหตุเกิดจากมีเครื่องบินเดินอากาศไทย และดราก้อนแอร์เดินทางมาถึงสนามบินในเวลาเดียวกัน เจ้าหน้าที่หอบังคับการบินจัดให้เครื่องทั้งสองลำมีระยะห่างไม่เพียงพอ หอบังคับการบินสั่งการให้นักบินเดินอากาศไทยนำเครื่องหลบออกนอกเส้นทาง ให้เครื่องดราก้อนแอร์ไลน์ลงก่อนอย่างกระชั้นชิดเกินไป ทำให้เครื่องเดินอากาศไทยเกิดอาการหัวปัก เครื่องสะบัดทางขวาอย่างแรง นักบินพยายามแก้ไข โดยดึงหัวขึ้นแต่เครื่องได้ตกลงถึงพื้นน้ำเสียก่อน อุบัติเหตุต่อมาเกิดขึ้นวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2540 เครื่องบินลี731 ทะเบียน 9V-ATD ของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ ทำการบินจากท่าอากาศยานนาชาติภูเก็ต ไปท่าอากาศยานระนอง พร้อมนักบิน 2 ราย ประสบอุบัติเหตุตกและนักบินเสียชีวิต อุบัติเหตุต่อมาเกิดขึ้นวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2550 สายการบินวันทูโก เที่ยวบินที่ 269 จากท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานคร มุ่งหน้ามายังจังหวัดภูเก็ต พร้อมผู้โดยสารและลูกเรือ 130 คน ระหว่างที่ลงจอดบริเวณท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต ทันทีที่แตะพื้นรันเวย์ เครื่องเสียการทรงตัว ลื่นไถลออกนอกรันเวย์ไปชนกับกำแพงดิน ซึ่งเป็นคันดินลาดเชิงเขาพร้อมเกิดระเบิดตามมา2 ครั้ง ทำให้เครื่องบินหักเป็น2ท่อนและมีไฟลุกไหม้ ทำให้มีผู้เสียชีวิต 89 คนและบาดเจ็บ 41 คน สาเหตุเป็นความล้มเหลวในการโกอาราวของนักบินและการเกิดลมเฉือน อุบัติเหตุต่อมาเกิดขึ้นวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 สายการบินแอร์เบอร์ลิน เที่ยวบินที่ AB-7425 เป็นเครื่องชนิด Airbus A330-200 ได้เกิดอุบัติเหตุเครื่องยนต์ขัดข้องขณะนำเครื่องขึ้นมุ่งหน้าสู่กรุงอาบูดาบี โดยต้องนำเครื่องบินกลับมาลงฉุกเฉิน ที่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต ส่งผลให้เครื่องบินออกล่าช้า 15 ชั่วโมง โดยมีผู้โดยสารส่วนหนึ่งเดินทางไปกับสายการบินเอทิฮัดเที่ยวบินที่ EY-403 ซึ่งย้อนกลับมารับผู้โดยสารที่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต หลังจากที่ได้ออกเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ ส่งผลให้เที่ยวบินดังกล่าวล่าช้าไป 3 ชั่วโมงครึ่ง อุบัติเหตุต่อมาเกิดขึ้นวันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2559 สายการบินไทย เที่ยวบิน TG 221 ทะเบียน HS-THB เป็นเครื่องบินชนิด Airbus A350-900 ได้เกิดอุบัติเหตุยางระเบิด ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ สาเหตุเนื่องจากนักบินไม่ชินกับเครื่องบินชนิดใหม่ และเป็น flight training นักบิน อุบัติเหตุต่อมาเกิดขึ้นวันที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2561 สายการบินสมาคมการบินสยาม ทะเบียน HS-PMS เป็นเครื่องบินชนิด WJ450 เกิดอุบัติเหตุตกที่ตำบลปากคลอกมีผู้เสียชีวิต 2 ราย ใครมีเหตุการณ์เพิ่มเติม พิมพ์เล่าไว้ในคอมเมนต์เลยนะครับ